มันจะมีแท็บให้เห็นไหมครับ นี่ผมยังไม่ปล่อยไกลนะ พอมันพอดีแล้วไฟก็จะพริบให้แบบนี้แล้วก็หยุด ใช้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไขควงกระแทกจากโปโลนะครับ เป็นแบรนด์ไทยแท้ๆเลยนะ นี่เขามีสัญลักษณ์บอกชัดเจนว่าเป็นสินค้าของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเป็นผู้ควบคุมคุณภาพสั่งผลิตที่จีนนะ เป็นแบรนด์ที่เพิ่งมาทำตลาดในตลาดเครื่องมืออย่างจริงจังเมื่อสักเดือนเดียวเองนะ ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกรุ่น 16 โวลต์นะครับ PID V161A2 นะ เป็นไขควงกระแทกไร้สาย 160 นิวตันเมตรนะ 160 นิวตันเมตรนี่คือขันเข้านะครับ แต่ขันออกของเขาเนี่ยได้แรงสูงสุดที่ 280 นิวตันเมตรเลยนะ ก็คือ ขันออกแรงกว่าขันเข้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ บอกระบุมาชัดเจนมากๆเลยนะครับ ปรับได้ 3 speed นะ มีระบบโหมด auto ซึ่งดีมากๆ ผมชอบโหมด auto เขามากเลย มันขันได้เนียนกริบเลยนะครับ แล้วก็ให้แบตมา 2 แอมป์นะครับ แบต 2 แอมป์เลยนะ ไม่น้อยนะ ขนาดพอดีมาก ประกัน 1 ปี นี่มอเตอร์ brushless ในส่วนของกล่องของเขาก็จะขนาดกระทัดรัดนะครับ เนื้อพลาสติกอาจจะไม่ได้ดูดีมากนะ เป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดานะครับ ก็แต่ก็มันปั๊มนูนมาด้วยคำว่าโปโลนะ แล้วก็ ข้างหน้าข้างหลังอันไหนไม่รู้ข้างบนข้างล่าง <laughs> ต้อง ดูตรงเปิดเอานะครับ ก็คือเปิดจากล่างขึ้นนะครับ ล็อกนะ ก็ถ้าเปิดผิดทางก็คว่ำนะ ข้างในก็จะมีให้มาแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวไขควงกระแทกแล้วก็แบต2ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีแถมตัว ดอกไขควงที่เป็น PH2 มาให้ที่ชาร์จนะครับ แถมมา2ดอกนะ ตัวเนื้องานของไขควงกระแทกต้องบอกว่าเนียนมากนะครับ ผมชอบสีแดงดำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำหนักดีมาก สิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้คือไฟครับ พอไฟมันเป็นไฟวงแหวนไม่ว่าคุณจะขันแบบไหนเนี่ยตัวชิ้นงานก็ไม่เกิดเงา เพราะฉะนั้นดอกไขควงจะสั้นจะยาวเนี่ยตัวนี้ก็ทำให้ไม่เกิดเงา เพราะว่ามันเป็นแสงรอบตัวดอกเนาะบางรุ่นส่วนใหญ่เขาก็จะมีไฟด้านล่างมั่งอะไรมั่ง เพราะฉะนั้นเงาก็จะเกิดขึ้นด้านนอกของตัวอีกด้านหนึ่งของตัวแสงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะมีเงาแต่ตัวเนี้ยยังไงก็ไม่เกิดเงาแล้วก็สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาที่สุดเลยคือระบบ auto นะครับ เป็นระบบที่ใช้ขันงานละเอียดนะครับ งานพลาสติกพวกนี้นะ ถ้าไขควงที่ ไม่สามารถควบคุมไกได้ดี แล้วก็แรงรอบหมุนต่ำทำได้ไม่ดีนี่คือพังนะครับ มาดูโหมด auto ของเขา เนียนกริบบอกเลย แล้วก็ถ้ามันติดปั๊บมันจะมีแท็บให้เห็นไหมครับ นี่ผมยังไม่ปล่อยไกลนะ พอมันพอดีแล้วไฟก็จะพริบให้แบบนี้แล้วก็หยุด ส่วนการขันงานเจาะงานขันสกรูลงไม้เนื้อแข็งในโหมดที่เป็นแรงเบอร์ 1 เบอร์ 2 สามารถทำงานได้ดีมากๆนะครับ ถึงแม้จะใช้โหมดเบอร์ 1 ที่เป็นความเร็วต่ำแต่มันก็สามารถมีแรงบิดอัดเข้าไปในสกรู2 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วเนี่ยสบายๆนะครับ ยิ่งถ้าใช้ตัวความแรงสูงสุดระดับที่ 3 นี่คือกระแทกแบบเต็มๆ ส่วนการขันออกของเขา มี 2 แบบก็คือขันปกติกับขันแบบ auto stop นะครับ ตัวแค่นี้ได้มาครบมากๆอ่ะผมบอกเลยโคตรคุ้มอ่ะเนื้องานดีมากนะครับ ยางดีมาก ตัว grip ทำงาน โอ้ได้แบบ2แอมป์ด้วย